สวัสดีครับ วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผม วันที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะครับผม ปีนี้นะครับผมวรินทร์ฟาร์มผลิตพันธุ์ข้าวเพียงสามสายพันธุ์นะครับผม แจ้งให้พี่น้องได้ทราบกันทั่วหน้านะครับผม สายพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนี่ครับผมนี่แปลงนี้นะครับผมเป็นขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับผมหรือมะลิร้อยห้า นะครับผมแปลงนี้ก็เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูแปดเก้าเจ็ดสี่เชียงรายนู่นแปลงสุดท้ายนู่นนะครับผมสูงๆนู่นเป็นข้าวเหนียวหอมนางนวลนะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะพา พี่น้องมาชม ข้าวเหนียวเขี้ยวงูระยะเก็บเกี่ยวนะครับผม จากคลิปที่ผ่านๆมานะครับผมใครที่ติดตามข้าวเหนียวเขี้ยวงูจะตั้ง จะตั้งไม่ล้มอย่างนี้นะครับผมนี่ไม่ไม่ล้มแบบนี้นะครับผมพอผ่านไปสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับผม ข้าวที่ตั้งก็ล้ม <laughs> ระเนระนาดล้มทั้งหมดเลยข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมไม่มีตั้งนะ ล้มนะครับผม นี่แหละบอกว่าการันมันการันตีไม่ได้นะว่าจะไม่ล้มนะครับผม อ่า ก็เป็นคลิป ที่ เกี่ยวกับข้าวเหนียวเขี้ยวงูเอามาฝากนะครับผมช่องทางที่ ท่านจะสั่งซื้อนะครับผมเป็นช่องทาง ไลน์ แอด แล้วก็เบอร์โทรนะครับผม ช่องทาง ช่องทาง YouTube เราไม่ ได้แจ้งขายเนาะผ่านทาง YouTube นะครับผมเรา แจ้งช่องทางไว้ให้พี่น้องได้เพิ่มเพื่อน ไลน์แอดวรินทร์ฟาร์มหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ขึ้นข้างล่างนี้นะครับผม ขึ้นข้างล่างวิดีโอนี้แหละนะครับผม วิธีปักดำของสำหรับข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมก็ปักดำโดยรถดำนานะครับตอนนี้นาเริ่มแห้งแล้วนะครับผม นาเริ่มแห้งแล้วนะครับผม ก็ล้มเป็นแถวเป็นแนวไปอย่างนี้นะครับผม <laughs> อาจจะเกี่ยวล่าช้านะครับผมเพราะว่าข้าวล้มนะครับผมถ้าข้าวตั้งก็ จะเก็บเกี่ยวได้อย่าง รวดเร็วนะครับผม เดี๋ยวไปชมลักษณะของข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมนี่ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูถ้ามองระยะไกลๆก็จะเห็นเป็นเมล็ดที่ เรียวเรียวยาวเล็กนะครับผมเรียวยาว เมล็ดเรียวนะครับผมปลายเมล็ดจะมันงอน นะครับผมถ้ามองแล้วลักษณะนี้ก็จะงอนขึ้น เห็นไหม นี่ อ่านี่เห็นไหมครับผมก็จะ ปลายโค้งๆงอนๆขึ้นหน่อยนึงนะครับผมการจับรวงนะครับผมเอารวงที่สมบูรณ์เนาะ ก็ถึงจับรวง เยอะอยู่นะครับผมจับรวงเยอะอยู่ ตามลักษณะของข้าวเหนียวเขี้ยวงูนั่นแหละนะครับผมอืม นี่เลย ลำต้นสูงหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนี่ เอาเอาเอาต้นที่ยังตั้งอยู่นะครับ เออเอามาให้ชมเอามาให้ชม ข้อต่อนะครับข้อต่อ นี่ ลักษณะพันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์ข้อต่อและลำป้องเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผม บางคนว่ามันก็มันก็ต้นข้าวเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> มันไม่ใช่นะครับผมเออ นี่ลำป้องจะออกสี เหลืองนั่นครับเหลือง เหลืองอ่อนนะครับผมข้อต่อสีเขียวนี่นะครับผมนี่ ต่อสีเขียวสำหรับข้าวเหนียวเขี้ยวงูลำป้อง อ่าลำต้นนี่จะเล็ก นะครับนี่ลำต้นเล็กเรียวเล็ก ก็ล้มง่ายนะครับผมล้มง่าย แรกๆเนี่ยมันจะไม่ล้มนะครับผมแรกๆมันจะไม่ล้ม แต่ระยะเวลาผ่านไป มันก็มีลม ลมตอนกลางวันกระโชกบ้างก็ล้มนะครับผม บทสรุปว่าล้ม <laughs> นะ ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผม เอ่อก็ คิดว่าจะไม่ ไม่ยากนะไม่ยากเพราะว่า มันไม่มันล้มเป็นแถวเป็นแนวนะครับล้มเป็นแถวเป็นแนว เออนี่ อันนี้มันก็มี หยักใยเนาะ นี่นี่อ่ะ ดูทางแสงหน่อยนะครับผม เนี่ยปลายมันก็จะมีจุดสีดำ นะครับผม ต้องเป็นแบบนี้นะข้าวเหนียวเขี้ยวงู อ่าบางบางคนก็ ไม่รู้เนาะก็บอกว่าเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูแต่ว่าลักษณะมันก็ต้องดูนะครับผม ดูตั้งแต่นู่นแหละต้นต้นต้นกล้ามา ตั้งแต่เป็นระยะต้นกล้านะครับอันนี้ระยะเป็นเมล็ดนะครับผมวรินทร์ฟาร์มผลิตเมล็ดพันธุ์ปีต่อปีนะครับผมไม่ได้เอาเมล็ดพันธุ์เก่ามาขายนะหมายถึงว่า ฤดูกาลนี้นะครับผมสองห้าหกหกทับสองห้าหกเจ็ด นะครับผมก็เป็นฤดู ผลผลิตของปีนี้นะครับผมก็จะขายจะไปถึงนู่นแหละเดือนสิงหาของ ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมก็จะยุติการขายนะครับผมสองห้าหก เจ็ดทับสองห้าหกแปดก็จะขายตั้งแต่มกราเป็นต้นไปอันนี้คือจะส่งข้าวได้เดือนกุมภานะพี่น้องนะถ้าวรินทร์ฟาร์มจัดการเมล็ดพันธุ์ได้รวดเร็วก็จะจัดส่งได้เดือนมกรา นะครับผม ว่าจะส่งเลย ไม่ได้ครับผมมันมีงานหลายอย่างที่ต้องทำเนาะเอ่อทำ มันไม่ได้ว่านวดเอ่อ เก็บเกี่ยวแล้วส่งเลยมันไม่ใช่นะครับมันมีขั้นตอนกระบวนการของวิธีของเราอยู่นะครับผมต้องแจ้งไว้อย่างนี้นะครับถ้าใครรอไม่ได้ก็ปลายหน้าครับผมเชิญ ดูเจ้าอื่นได้นะครับผมไม่ไม่ไม่เร่งรีบนะครับผมเราไม่เราไม่เร่งรีบแต่ว่าเมล็ดพันธุ์ต้องมีคุณภาพ นี่เมล็ดพันธุ์ที่มีมันต้องเป็นเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ นะครับผมคนซื้อพอใจ คนขายก็พอใจนะครับผมเอาให้ สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผม คนซื้อก็อยากได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับงอกดี นะครับเมล็ดสวยเมล็ดงาม นะครับคนขายก็อยากได้ราคาดี นะครับเอาเอาคนละ นั่นกัน นะครับแต่ว่ามีเป้าหมายเดียวกันนะครับผมเอา ผลผลิตนะครับผมผลผลิตของปีนี้วรินทร์ฟาร์มตั้งเป้าไว้ ประมาณการคร่าวๆนะครับผม ผลผลิตปีนี้ก็สามร้อยกิโลกรัม หมดแล้วหมดเลยนะครับผม ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมถ้าสนใจก็ แอดไลน์ นะครับผมแล้วก็ สั่งซื้อแล้วก็ทำตามขั้นตอนของ การสั่งซื้อนะครับผม แอดไลน์ไม่เป็นให้ลูกหลานทำให้นะครับผมพี่น้อง ให้ลูกหลานแอดไลน์ให้ นะครับหรือโทรมานะครับผม บางคนก็ ถามมาในใต้ YouTube ว่าอยากได้ อยากได้ก็เบอร์โทรไงเขาบอกเราว่าให้โทรเบอร์โทรโทรมา รู้เลยว่าท่าน โลกี่บาทนะครับผมแอดไลน์นี่ก็รู้เลยนะครับผม เราจะแจ้ง ถ้าท่านแอดไลน์มาเนี่ยท่านรู้เลยว่าราคากี่บาท แต่ถ้าถ้าท่านรับไม่ได้ก็ไปต่อไม่ได้แต่ถ้าท่านรับได้ก็ราคานั้นก็ค่อยคุยกัน นะครับค่อยมาคุยรายละเอียดค่าจัดส่งก็ตามมาตรฐานนะครับผม ห้ากิโล ไม่เกินห้ากิโลนะครับผม เจ็ดสิบบาทนะครับผม สิบกิโลก็หนึ่งร้อยบาทค่าจัดส่ง นะครับสั่งขั้นต่ำหนึ่งกิโลนะครับพี่น้อง มีที่ไหนนะครับ ข้าวขายเป็นกิโล เออไม่ได้ขายเป็นกระสอบนะ ก็ลักษณะภาพรวมของข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมระยะเก็บเกี่ยว ล้มนะครับผม ล้มแน่นอนนะครับแรกๆมันจะไม่ล้มนะครับนี่นี่นี่ ล้มแต่ว่าล้มเป็นเป็นแนวอยู่นะครับไม่ไม่ล้มราบคาบเพราะว่า ล้มมาแล้วก็มันจะค้างที่ตอ ตอสั่งข้างหน้าล้มล้มล้ม อ่ามันก็จะไม่ล้มราบไปกับพื้นทีเดียวนะครับผมเพราะมันมีตอตอตอสั่งข้าวอยู่นะครับผมเอ่อข้ามมาอีกบิ่งหนึ่ง <laughs> บิ่งหนึ่งนี่โอ้เหมือนจะปูเสือเลยนู่นนะครับพี่น้อง ปูเสืออาจจะเก็บเกี่ยวสองสามวันนู่นนะพี่น้องนะ ก็รายงานตัวเองนะครับผม หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับผม ก็จะ หอบหอบข้าวกองหรือรวมข้าวเป็นเป็นกอง แล้วค่อยจะนวดนะครับผมใช้ เครื่องจักร นะครับผมเครื่องนวดนะครับผมด้วยแรงงานคนนี่แหละ นะครับ นี่เลย แล้วก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่ก็จะประมาณนี้ อย่าลืมนะครับช่องทางติดต่อของเรานะครับ แอดไลน์นะครับผม ไลน์ แอดวรินทร์ฟาร์มแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมถ้าแอดไลน์ไม่เป็นก็ให้ลูกหลานทำให้หรือว่าโทรมาสอบถามนะครับโทรมา ถามเลยอยากได้ นะครับผม อยากได้ก็ โอนเงินแล้วก็รอรับข้าวนะครับผมขั้นตอนง่ายๆนะครับผม เออไม่เก็บเงินปลายทางนะ เออไม่เก็บเงินปลายทางนะครับผมบางคนสะดวกที่เก็บเงินปลายทางแต่เราไม่สะดวกจริงๆนะครับพี่น้องนะ ว่าบางคน สั่งเพื่อสั่งไปเรื่อย <laughs> สั่งไปเรื่อยสั่งพร่ำเพรื่อ เออสั่งแล้ว พอของไปก็ไม่รับบอกว่าไม่ได้สั่งโอ้โหมัน เห็นใจเนาะเราก็เป็นชาวนานะครับผมวรินทร์ฟาร์มเป็นชาวนาตัวน้อยๆคนหนึ่งนะครับผม ก็ผลิตข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ ถ้าท่านมีแหล่งที่ถูกกว่านี้ นะก็ก็รับนะครับผมก็ยินดีนะครับผมก็ ท่านก็ไปซื้อแหล่งที่ถูกนะครับผม เอ่อเราผลิต เมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะพี่น้องนะต้องบอกว่าเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ข้าวไม่ใส่ปุ๋ยอ่ะเออพูดง่ายๆแต่ว่าใส่ปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยออร์แกนิกนะครับผม นี่ก็จะราคาที่จะ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับผม ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมระยะเก็บเกี่ยวอยู่ที่ วันที่ยี่สิบหกถึงวันที่สามสิบ ของเดือนพฤศจิกายนนะครับผมของทางภาคเหนือนะครับผมแต่ว่าทางภาคอีสานก็จะเก็บเกี่ยวเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับผมเร็วกว่าประมาณอาทิตย์นึง นะครับเพื่อด้วยช่วงแสงของดวงอาทิตย์นะครับก็จะมีผลต่อ ต้นข้าวที่จะ แก่เร็วนะครับผมช่วงนี้แก่เร็วนะครับแดดจัดตอนกลางวันนะครับพี่น้องเออแดดจัดมาก ล้ม <laughs> ล้มบางพื้นที่ก็ไม่ล้มนะครับผมถ้าไม่มีลมไม่ล้ม นะไม่ล้มเกี่ยวง่ายนะครับอันนี้มีลม มีลมแล้วลมอีกลม ลมจะมีฝนลมแล้วลมอีกก็ จะล้มแหลมล้มแหลนะครับอันนี้ไม่ การันตีไม่ได้นะครับล้ม ล้มก็ตามสภาพนะครับผม ล้มไปที่ทางเดียวกันก็ถือว่า โอเคสวยงาม นะครับผม ถ้าใครอยากรู้ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมระยะตั้งแต่เป็นต้นกล้าก็ย้อนย้อนดูคลิป ลงไป แรกๆนะครับผมระยะตั้งแต่เพาะกล้านะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูเป็นข้าวที่ไม่เหมือนข้าวเหนียวทั่วๆไปนะครับผม ระยะเป็นต้นกล้าแต่โคนต้นเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับผม เง่ามันอะเง่าจะเป็นม่วงนะ ไปดูคลิปย้อนดูแต่ถ้าท่านซื้อมาไม่ม่วงก็ ก็ น่าจะนะสันนิษฐานนะน่าจะไม่ใช่ข้าวเหนียวเขี้ยวงู นะครับผม บางคนก็เห็นข้าวที่ข้างกระสอบว่าข้าวเขี้ยวงูนะครับผม แต่แต่ลักษณะ เมล็ดพันธุ์มันไม่เหมือนกันอ่ะที่ไปที่มามันไม่เหมือนของกรมการข้าวอ่ะ นะครับผมของเราอ้างอิงจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ ข้าวนะครับผมศูนย์เมล็ดพันธุ์ วิจัยข้าวศูนย์วิจัยข้าวนะครับผม ได้เมล็ดพันธุ์มาจากตรงนั้นแล้วก็มาเก็บแล้วก็ปลูกทุกๆปีอนุรักษ์ขยายเก็บ นะครับผมแล้วก็ ขยายพันธุ์ด้วยตัวเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นสภาพสิ่งที่เห็น นะครับผมช่องทางสั่งซื้อนะครับพี่น้อง LINE แอดวรินทร์ฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม ก็เป็นช่องทาง ที่พี่น้องจะสั่งซื้อได้นะครับผม ดูไปแล้วก็ไปพิมพ์ว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ นะครับใต้วิดีโอนี้ก็เราเป็นวิดีโอนี้เป็นแลกเปลี่ยนให้ความรู้นะครับผม ให้ได้เปิดแนวคิดมุมมองของ พี่น้องชาวนานะครับที่อยากจะปลูกข้าวพื้นบ้าน นะครับได้ดูได้ศึกษา บางคนถูกหลอกมาเยอะนะครับผมเจ็บมาเยอะวรินทร์ฟาร์มก็เจ็บมาเยอะนะครับผมเพราะเชื่อ คำ กล่าวอ้างของคนอื่นนะครับแต่เราถ้าเราศึกษา ลงไปในรายละเอียดเราก็จะรู้ว่าข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันจะมีความโดดเด่นและแตกต่างกัน นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับของข้าวเหนียวเขี้ยวงูระยะเก็บเกี่ยวนะครับผมฤดูการผลิต สองห้าหกหกทับสองห้าหกเจ็ด นะครับผมจะเริ่มส่งข้าวได้เดือนกุมภานะครับผมกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับผมแต่ถ้าเราบริหารจัดการข้าวได้อย่างรวดเร็วก็จะจะส่งเดือนมกรานะครับตามนั้นนะครับผมถ้าบอกว่าจะส่งมกราปุ๊บวันที่หนึ่งของเดือนมกราพี่น้องก็จะโทรมาโทรมาถามข้าวแล้วว่าส่งข้าวหรือยัง <laughs> จะเป็นแบบนี้ทุกๆปีนะครับผม ช่วงปีใหม่นะครับทุกคนก็จะไปสังสรรค์รื่นเริง นะครับผม เยี่ยมบ้านเกิดนะครับผมก็จะเป็นช่วงของปีใหม่แต่วรินทร์ฟาร์มก็ เพิ่งจะกลับมาจาก ไปปีใหม่เหมือนกันนะครับผมก็จะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับก็จะเป็นนู่นอะกุมภา นะครับผมกุมภาพันธ์ถ้ารอได้ก็รอถ้ารอไม่ได้ก็ลองดูเจ้าอื่นนะครับรอดูเจ้าอื่นไป นะครับผมไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมเอาที่ท่านสบายใจ นะครับผมฝากไปด้วยนะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูเชียงรายแปดเก้าเจ็ดสี่นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ